สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอด Rich Kid Rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับพรีเมียร์ลีกก็มีเตะเหมือนอยู่ด้วยนะครับผมก็จะคัดเอาทั้งหมดสามคู่นะครับจากสองลีกมาฝากกันในคลิปนี้ครับไปเริ่มที่พรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งเบอร์ลี่เปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลสเบอร์ลี่เนี่ยเล่นมามีแค่สองคะแนนนะครับเกมล่าสุดบุกไปเสมอไบรตันมาศูนย์ต่อศูนย์ครับสภาพทีมยังขาดตัวหลักอย่างแจ็คคอกเดลสตีเฟนนะครับทำให้ชอนไดเนี่ยจะยังใช้ผู้เล่นตัวเดิมๆครับแอชลีย์เวสต์วูดจอชบราวน์ฮิลดไวท์แม็กนิวนะครับข้างหน้าก็เป็นคริสวูดกับแอชลีย์บาร์นฝั่งของพาเลสของรอยฮอสซันเนี่ยมีสิบสามแต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลีดยูไนเต็ดมาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับลูก้ามิลิโวเยวิชติดโทษแบนลงไม่ได้ในคืนวันนี้ครับแต่ก็ตัวหลักที่เหลือนะครับเจมส์มาร์คอาร์เธอร์แอนดรอสทาวเซนเอเซ่แนวรุกอย่างจอแดนอายูกับริฟิตซาฮาก็พร้อมลงเล่นนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นพาเลสที่บุกชนะ สองศูนย์ นะครับและจะว่าไปดูสองฤดูกาลหลังสุดพาเลสก็บุกมาชนะที่สนามแห่งนี้ได้นะครับก่อนเกมใกล้เคียงสูสีกันนะครับฤดูกาลนี้เบอร์ลี่นี่ไม่ไหวจริงๆนะครับเล่นมาเจ็ดนัดไม่ชนะเลยครับเสมอสองแล้วแพ้ไปห้าเจอพาเลสที่กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจครับดูแล้วถ้าแฮนดิแคปเสมอนี่เชียร์ไปที่คริสตัลพาเลสทีมเยือนดีกว่าครับผมมองว่าบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยลุ้นถึงบุกชนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีสามตรงนะครับพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่นะครับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เปิดบ้านเจอเซาท์แฮมตันวูฟมีสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เลสเตอร์มา ศูนย์หนึ่ง นะครับคอเดอร์โคดี้เนี่ยก็ติดโควิดลงไม่ได้นะครับตัวหลักจะมีเลนโดเดนดองเกอร์รูเบนเนเวสนารุกดานิเอลโปเดงส์เปโดเนโตนะครับหน้าเป้าราอูคิมิเนสเหมือนเดิมฝั่งของเซาท์แฮมตันมีสิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลมา สองศูนย์ นะครับแต่ว่าปัญหาคืนวันนี้คือดานี่อิงเจ็บลงไม่ได้ครับตัวหลักๆก็มีโรเลโอโรเมอูเจมส์วอร์ดพลาวสจวตอาร์มสตรองนะครับแนวรุกทิโอวอลคอตกับเชอดัมครับเกมฤดูกาลที่แล้วเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของวูฟนะครับแน่นอนก่อนเกมเป็นวูฟถูกยกให้เหนือกว่าครับคือจะว่าไปเซาท์แฮมตันอยู่ในฟอร์มที่กำลังยอดเยี่ยมจริงๆนะครับพวกเขาชนะห้าจากหกเกมหลังสุดเล่นได้อย่างมั่นใจแต่ว่าปัญหาคือการไม่มีดานี่อิงนี่น่าจะส่งผลเหมือนกันนะครับเจอกับวูฟที่จะว่าไปผลงานช่วงหลังก็ดีนะครับชนะสามจากสี่เกมหลังสุดผมมองว่าเกมแบบนี้การขาดดานี่อิงของเซาท์แฮมตันน่าจะส่งผลเหมือนกันนะครับเกมแบบนี้กัดฟันเชียร์วูฟดีกว่าครับแย่สุดคือเสมอนะครับลุ้นถึงเปิดบ้านเบียดชนะเต็มๆครับ ปิดท้ายที่เวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับไปที่ฟุตบอลลีกของตุรกีครับกาลาตาสรายครับจะเปิดบ้านเจอกับเคเซริสปอร์กาลาตาสรายมีสิบหกแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะชีวาสปอร์มา สองหนึ่ง นะครับปัญหาคืออาดาตูรานกับแรนบาเบลลงไม่ได้นะครับตัวหลักมีมาเกาครับโซฟิยานเฟกูลี่ยูเนสเบลฮันดานะครับเอ็มไบนีนครับฝั่งของเคเซริสปอร์มีหกแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับฮาเทสปอร์ไป ศูนย์หนึ่ง นะครับเปโดเฮนริเก้ติดโทษแบนครับตัวหลักจะมีมาริโอแฟร์นันเดสโซรันคิปซิกเดนิสอาลิเบกเป็นตัวทีเด็ด คู่นี้ก่อนเกมกาลาตาสรายถูกยกให้เหนือกว่าชนิดที่ต้องยิง สอง ลูกนะครับ พวกเขาชนะมา สาม เกมติดนะครับ ในขณะที่ผู้มาเยือนนี่แพ้ สี่ จาก ห้า เกมหลังสุด แล้วถ้าพลิกสถิติดูครับกาลาตาสรายเอาชนะมา หก เกมติดใน head to head นะครับ ดังนั้นดูแล้วยิง สอง ลูกก็ต้องเชียร์ครับ วัดใจกาลาตาสรายครับกำลังดุจะเปิดบ้านชนะขาดถึง สอง ประตูได้ครับ สรุป สาม ทีมนะครับ ผมชอบไปที่คริสตัลพาเลส วูลแฮมตันวันเดอเรอร์และกาลาตาสรายนะครับ เหมือนเดิมครับ ฝากไปด้วยสำหรับรายการของเรา at rich ขีด rich ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับ